รัฐบาลชี้แจงด่วนล่าสุดเกี่ยวกับเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุในกรณีที่เสียชีวิตนะครับ ญาติหรือผู้ดูแลจัดการศพก็จะได้รับเงินช่วยเหลือรายละ 3,000 บาท ข่าวนี้เป็นข่าวจริงนะครับ แต่ว่าหลักเกณฑ์ในการจ่ายเงินช่วยเหลือผู้สูงอายุในกรณีที่เสียชีวิตรายละ 3,000 บาทนั้น ต้องเป็นผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนนะครับ ก็คือจะมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือไม่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้นะครับ ขอเพียงเป็นผู้สูงอายุที่มีฐานะยากจนตามหลักเกณฑ์ที่ภาครัฐกำหนดนะครับ ซึ่ง วิธีการในการขอรับเงินก็คือ ในกรณีที่ผู้สูงอายุที่สัญชาติไทยอายุ 60 ปีขึ้นไปเสียชีวิตนะครับ ก็ขอให้ ญาติลูกหลานหรือผู้ดูแลที่เป็นผู้จัดการงานศพนั้นนำใบมรณบัตรของผู้สูงอายุ พร้อมกับเอกสารประจำตัวของผู้ที่ไปยื่นขอรับเงิน 3,000 บาทนี้ ไปยื่นได้ที่หน่วยงานราชการในพื้นที่ที่ผู้สูงอายุมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านก่อนที่จะเสียชีวิต ถ้าอยู่กรุงเทพก็ไปที่สำนักงานเขตที่มีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้าน ถ้าอยู่ต่างจังหวัดก็ไปที่เทศบาลอบต.นะครับ หรือว่าที่ว่าการอำเภอนะครับ ถ้าอยู่พัทยาก็ที่เมืองพัทยานะครับ ก็คือผู้สูงอายุที่เสียชีวิตมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านในพื้นที่ไหน ญาติหรือผู้จัดการงานศพท่านก็ไปยื่นขอรับเงิน 3,000 บาทในพื้นที่นั้น นะครับ ซึ่งก็รวมถึงผู้สูงอายุที่อยู่ในความดูแลของสถานสงเคราะห์นะครับ หรือว่า สถานที่สำคัญทางศาสนาต่างๆเนี่ย ผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุ ผู้ที่จัดการงานศพของผู้สูงอายุท่านนั้น ก็สามารถไปขอรับเงินช่วยเหลือ 3,000 บาทได้ ก็ในพื้นที่ที่ผู้สูงอายุมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านนะครับ โดยต้องไปยื่นคำขอรับเงินภายในระยะเวลา 6 เดือนนับจากวันออกใบมรณบัตรนะครับ ก็คือ สมมุติ เสียชีวิตนะครับ ท่านก็อาจจะจัดการงานศพให้เรียบร้อยนะครับ อาจจะ 1 สัปดาห์หรือเร็วกว่านั้นนะครับจากนั้นก็ไปติดต่อเพื่อขอรับเงินช่วยเหลือ 3,000 บาทนะครับก็มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือไม่มีก็ได้ขอเพียงเป็นผู้สูงอายุที่มีรายได้น้อยมีฐานะยากจนไม่เกินหลักเกณฑ์ที่กำหนด นะครับก็ฝากแจ้งข่าวจากรัฐบาลนะครับส่วนที่มีข่าวลือว่า จะมีการจ่ายเงินให้กับผู้สูงอายุ ที่เสียชีวิตที่มีฐานะยากจนรายละ 30,000 บาทนั้นไม่เป็นความจริง นะครับเป็นข่าวปลอมนะครับคือการจ่ายเงินช่วยเหลือเนี่ยจ่ายจริงแต่ว่าจ่ายรายละ 3,000 บาทไม่ใช่ 30,000 บาท นะครับยังไงก็ฝากแจ้งข่าวและท่าน ติดขัดข้อมูลหรือเอกสารเพิ่มเติมใดๆก็สามารถติดต่อได้ที่เทศบาลอบต.ที่ว่าการอำเภอนะครับหรือว่าสำนักงานเขตรวมถึงสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ในพื้นที่จังหวัดนั้นๆที่ผู้สูงอายุมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านครับ